กลับจากต่างจังหวัดคราวนี้ รู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่เหยียบเข้าบ้าน กลิ่นธูปจางๆ ลอยมา ทั้งที่ไม่ได้จุดเลย แถมหางตาเห็นเงาแวบๆ บ่อยมาก ตอนแรกคิดว่าคิดไปเอง แต่เรื่องพีคเริ่มตอนกลางคืน คืนนั้นนอนไม่หลับ เสียงเหมือนคนเดินวนรอบเตียง ดังชัดมาก เลยลุกขึ้นไปเปิดไฟ ไม่มีอะไร แต่พอจะกลับไปนอน เสียงเคาะประตูดังก๊อกก๊อกก๊อก สามทีรวด เร็วจนน่าตกใจ ถามออกไป ใคร ไม่มีเสียงตอบ วันต่อมาเล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่าอาจจะไปลบหลู่ที่ไหนมาหรือเปล่า ตอนไปเที่ยวอ่ะ เลยนึกขึ้นได้ ไปไหว้ศาลร้างริมทาง แล้วไม่ได้บอกกล่าวขอโทษ แม่บอกให้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร พอทำบุญไป อาการก็ดีขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่หายสนิท จนถึงทุกวันนี้ เวลาอยู่บ้านคนเดียว ก็ยังรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา ใครเคยเจออะไรแบบนี้บ้าง มาแชร์กันหน่อยนะ ขนลุก